สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Newbie Formula กับช่วง SidePod โดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงอันดับของแต่ละทีมหลังศึก Formula วัน สองพันยี่สิบสี่ ที่จบลงกันไปนะครับ แต่ในวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงอันดับชัยชนะ หรืออันดับในตารางการลุ้นแชมป์ แต่เราจะมาพูดถึงอันดับค่าเสียหายของแต่ละทีม ว่าในซีซั่นที่ผ่านมานี้พวกเขาใช้จ่ายในการซ่อมแซมรถกันไปเท่าไหร่นะครับ โดยในบทความนี้เป็นข้อมูลจาก Planet F1 ในบทความนี้ได้บอกว่าทีม Williams มีอันดับ หนึ่งถึงสอง ในปีนี้ แต่มันไม่ใช่ในการลุ้นแชมป์ประเภทต่างๆ แต่มันเป็นอันดับจากการจ่ายค่าเสียหายในการซ่อมแซมทั้งซีซั่นนี้ ตามจริงแล้ว Williams ควรจะได้อยู่ สาม จาก สี่ อันดับแรก แต่นักขับของ Red Bull อย่าง sergioperez เป็นพระผู้มาโปรดขัดขวางพวกเขาเอาไว้ ในปีนี้ Williams เสียเงินในการซ่อมรถไป สิบสามจุดแปด ล้านยูโร ปีนี้เป็นปีที่ Williams ใช้นักแข่งถึง สาม คน โดยมี alexalbon lagansargent และฟรานโก collapinto collapinto ถูกดึงมาแทนซาเจนเนื่องจากมีผลงานที่ย่ำแย่ และก่อความเสียหายให้กับตัวรถมากจนเกินไป แต่หลังจากที่ collapinto ขึ้นมาขับให้วิลเลียมส์ ใน เก้า สนามเขาคือคนที่สร้างค่าใช้จ่ายสะสมให้กับทีมมากที่สุด ตามข้อมูลจาก F1 Maximal โดย collapinto สร้างความเสียหายกับปีกหน้า ห้า ครั้ง ช่วงล่างข้างหน้า หก ครั้ง พื้นรถและตัวถังอีก สาม ครั้ง รวมถึงชิ้นส่วนอื่นๆ ค่าเสียหายที่คาดว่าเกิดอุบัติเหตุของเขาอยู่ที่ราวๆ ห้าล้านห้าหมื่นสี่พัน ยูโร ในขณะที่อัลบอนสร้างความเสียหายที่ปีกหน้าไป เจ็ด ครั้ง และช่วงล่างทั้งข้างหน้าและหลังอีก แปด ครั้ง รวมเป็นมูลค่า สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ยูโร ส่วนซาเจนที่ถูกปลดออกจากทีมไป เขาได้สร้างความเสียหายให้กับทีมไป สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ยูโร ในการแข่งขัน สิบห้า รายการของเขา ขณะที่เปเรสเป็นนักขับคนเดียวที่มีค่าเสียหายเกิน สี่ ล้านยูโร ที่ตัวเลขคือ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ยูโร ซึ่งปัจจัยหลักเกิดจากอุบัติเหตุที่เขาถูกเควินแมกนุสเซนชนจากด้านหลังที่โมนาโก จากที่พูดไปข้างต้น นั่นก็หมายความว่า Formula วัน ซีซั่นที่ยาวนานที่สุด ยี่สิบสี่ สนามนี้ ทีมวิลเลียมส์มีค่าใช้จ่ายสูงถึง สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย ยูโร ซึ่งมากกว่าทีม Red Bull อันดับ สอง ถึง สอง เท่าที่ หกล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ยูโร มาในส่วนของทีม Ferrari อยู่ในอันดับที่ สาม ของทีมที่มีค่าเสียหายจากการชนอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย ยูโร มากกว่าทีมแอสตันมาตินในอันดับที่ สี่ โดยทางด้านของเจมส์วาลหัวหน้าทีมของวิลเลียมส์กังวลว่าการชนหลายครั้งของทีมโดยเฉพาะในช่วงท้ายซีซั่นอาจทำให้มีงบเกินกว่าที่ทางทีมกำหนดเอาไว้ ถ้าล้อไปชนกับกำแพง คุณคิดไว้ได้เลยว่าจะเสียหายถึงล้านหนึ่ง เพราะมันจะต้องเสียหายทั้งปีกหน้า ช่วงล่าง ขอบล้อ แผงพื้น และไซด์พอด วาลส์กล่าวกับ Auto Motor ยู เอ็น ดี Sport หลังจากที่ช่วงท้ายซีซั่นเกิดการชนหลายครั้งจนเสียหายไปหลายล้านดอล ทางเจมส์วาลก็ออกมายอมรับว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ ถ้าจะอยู่ภายใต้งบประมาณที่มันจำกัดในปีนี้ ไม่มีทีมไหนสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุจำนวนมากได้ง่ายๆ เขากล่าว และมันก็ยากที่จะประหยัดเงินจากที่อื่นจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ตามที่ เอ เอ็ม ยู เอส รายงาน ทีมสามารถยืมงบประมาณจากปีถัดไปเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณยืมเงิน ห้า ล้านดอลลาร์ คุณจะถูกคิดเป็น สิบ ล้านดอลลาร์ในปีถัดไป ดังนั้นการเลือกจ่ายค่าปรับเหมือนที่ Red Bull ทำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนพวกเขาจะต้องจ่ายค่าปรับ เจ็ด ล้านดอลลาร์ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ต่อมาเรามาดูรายชื่อทีมทั้งหมด และจำนวนค่าเสียหายที่ต้องจ่ายในปีนี้ ตามข้อมูลจาก F1 Maximal อันดับที่ หนึ่ง Williams มีค่าเสียหายไป สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย ยูโร อันดับที่ สอง ทีม Red Bull มีค่าเสียหายไป หกล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ยูโร อันดับที่ สาม ทีม Ferrari มีค่าเสียหาย สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย ยูโร มาในอันดับที่ สี่ อย่างทีม Aston Martin มีค่าเสียหาย สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร อันดับที่ ห้า Mercedes มีค่าเสียหายทั้งหมด สี่ล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ยูโร อันดับต่อมาเป็น Red Bull ทีมน้องอย่าง Visa อาร์ บี มีค่าเสียหายทั้งหมด สามล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อย ยูโร อันดับที่ เจ็ด kicksauber มีค่าเสียหายทั้งหมด สองล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ยูโร อันดับที่ แปด haas มีค่าเสียหาย สองล้านหกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อย ยูโร และอันดับที่ เก้า alpine มีค่าเสียหายทั้งหมด สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ยูโร และอันดับสุดท้ายทีม แมคลาเรน มีค่าเสียหายทั้งหมด สองล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย ยูโร ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ หากมีเนื้อหาตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร กดติดตามเพื่อรอรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ